Skibidi Tower Defense นะครับ อัปเดตมาใหม่ 1 ตัว นายคือใคร รูปร่างหน้าตาเหมือนแมลงเหมือนด้วงเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Orange Triadian เป็นตัวจากซีรีส์ไหนอีกแล้ว <laughs> 3 ตัวนี้ผมไม่รู้เลยนะซีรีส์ไหนบ้าง Orange Triadian นะฮะ เป็น Exclusive DPS 1,500 ไป 40,000 Damage 1,500 ไป 20,000 ระยะ 30 ไป 40 speed 1 วิไป 0.5 วิ Passive การโจมตีปกตินะครับ เป็นการโจมตีด้วยไฟทำ damage แบบ Splash นะครับ วงโจมตี Splash คือ 10 ส่วน Ability ที่ต้องกดใช้นะครับ เป็นการ summon แท่งแมกมาขึ้นมานะฮะทำให้ศัตรูนั้นได้รับ damage 10 เท่า และสามารถ stun ได้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อ่ะ มา 600 Robux skill level เท่าไหร่ 10 อีกแน่เลย re skill ก่อน ผมล้างอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ล้าง unit เรียบร้อยแล้วเกมไม่ lag แล้วนะครับ สามารถ re skill ได้แบบง่ายแล้ว อยู่ไหนเนี่ย <laughs> Exclusive อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ทำไมมารวมอยู่กับเพื่อนล่ะ เจ้าตัวนี้ re มา skip ไป sniper สิ sniper เพราะว่าระยะเหมือนจะไม่กว้างมาก ได้ sniper มาก็น่าจะดี เอ้า sniper พูดถึง sniper sniper ก็มา เรียบร้อย ไปทดลองใช้ดู Insane เหมือนเดิม ด่านสุดโหดตอนนี้ บอสเลือดอย่างเยอะ อัปเกรด 2,000 อีกนิดนึง โอเคครับ auto skip ออกก่อน คูณ 2 ออก ได้เวลาของเจ้า Orange Triadian วงเริ่มต้นประมาณนี้ ปีกสวยแฮะ ใช้ไฟฮะ ใช้ไฟโจมตีเป็น splash ติดไฟทุกตัว โอ้ เออ คล้ายๆกับตัวนู้นเลย <laughs> ตัวนู้นที่เพิ่งอัปเดตมาในแบบนู้น แต่ว่าคนละแบบกันคนละตัวกัน อันนี้น่าจะอยู่ในซีรีส์สักซีรีส์หนึ่งอะผมไม่เคยเห็นตัวนี้ ผมดูอยู่ 2 อันก็คือ Multiverse กับซีรีส์หลักนะฮะ อันนี้น่าจะ โอ้โห ไฟติดเยอะมาก คือแบบไม่กลัวเปลืองไฟเลยฮะ damage เริ่มต้น 1,500นะครับ ระยะ 60 cooldown 1 วิ อ๋อ เมื่อกี้ตอนวางคือมันไม่ได้เยอะ ไม่ได้กว้าง แต่พอวางเสร็จแล้วมันกว้างขึ้น เพราะว่าเป็น sniper เริ่มต้น 60 เลยนะครับ ติดไฟไป ไปอย่างช้าๆ อ่ะคูณ 2 ไป skill level 10 เหมือนเดิมฮะ ปลดล็อก skill ที่เลเวล10 เหมือนจะไม่ค่อย <laughs> โอเคเท่าไหร่ใช่ไหม มันก็ยังช้าๆอยู่นะครับ โจมตียังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ skill level 10 นะครับ โอ้โห ไม่ได้คิวเลยอะขึ้นน้อยมากเลเวล สปอตไลท์เอาไปกินหมด สปอตไลท์แย่งงานอะนี่มันฟาร์มยากอย่างนี้แหละ ถ้า unit ไหนไม่เก่งนะฮะ ฟาร์มยากมาก มันสู้อะไรไม่ได้เลยไง คิวไม่ได้เลย 3,500 โอเคครับ เลเวลเต็มหมด ใน Wizard คราวนี้ถึงเวลาการอัปเกรด ขั้นแรกใช้เงิน 2,500 damage เป็น 3,000 ระยะ 64 cooldown 0.8 วิ แรงขึ้นมานิดนึง คูณ2ต่อคูณ2ต่อมันช้ามากมันก็ไม่ได้แรงนะแต่ว่าแอนิเมชันหรือว่าการโจมตีมันดูสะใจดีนะฮะแต่ damage มันไม่ได้แรง ขั้นต่อไป 5,000 ฮะ damage เป็น 7,500 ระยะ 66 cooldown 0.8 วิ เริ่มแรงขึ้น เริ่มแรงขึ้นเล็กน้อย ขั้นต่อไป 10,000 damage เป็น 11,000 ระยะ 70 cooldown 0.6 วิ โอ้โห คุณยาย ผมเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี โอเคยังอัพไม่ได้ขั้นต่อไปเท่าไหร่ ขั้นต่อไป 12,500 เนี่ยฮะเลเวลไม่ขึ้นเลยครับ สปอตไลท์เอาไปกินหมดอ่ะ เนี่ยเก็บไม่ได้เลยจะไม่วางก็ไม่ได้นะเพราะต้อง slow จัดการตัวเล็ก อัพไป 12,500 เลเวลเต็ม damage เป็น 20,000 ระยะ 80 cooldown 0.5 วิ ลองเอาสปอตไลท์ออกนะฮะ คือพอมันไม่มีตัว slow มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม คือมันไปเร็วมาก โอ้ฟาร์มยากฮะ เนี่ยไม่มีสปอตไลท์ หายเลย หลุดหมดเลย ไม่มีไม่ได้ครับต้องมีสปอตไลท์ วางต่อตัวที่2น่าจะไม่จำกัดนะฮะตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง เลเวลเต็มไป2ตัวเนี่ยเลเวลยังไม่ขึ้นเลยครับเพิ่งจะเลเวล1 24 wave โอ้โหฟาร์มเลเวลยากมากสู้บอสไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าเน้นโจมตีเป็นกลุ่มนะครับ damage ไม่ได้แรงมาก โดนหลายตัวโดยเฉพาะบอสสุดท้ายเนี่ยน่าจะไม่รอดฮะ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นะตัวลบ unit เนี่ย ก็น่าจะสู้ไม่ไหว <laughs> ไม่น่าจะไหว ตัวที่4โอเค อัปเกรดอัปเกรด ไม่จำกัดไม่จำกัดวางได้เรื่อยๆนี่ขนาดแค่ล้านหนึ่งนะ ติดไฟโอ้โหเลือดลดช้ามาก เลือดลดช้ามากๆบอสไม่น่าจะไหวครับตัวสุดท้ายเนี่ย ไม่รอดแน่ เน้นเอฟเฟกต์อลังการ เต็มจอไปหมด ผมไม่ชอบอันนี้เลยเนี่ยมุมกล้องที่แบบดึงเข้าไปหาตัวละครอะบางแบบเป็นบางแบบไม่เป็นนะ อันนี้ไป 2,500 5,000 โอ้โหเก็บเลเวลไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ เพิ่งจะเลเวล2นี่ครึ่งนึงอะ เก็บยากไม่ไหว ตัวต่อไปกี่ตัวแล้วเนี่ยตัวที่7หรือเปล่า วางข้างหน้าไปเลยฮะ อัปเกรดอัปเกรด เกม lag เหรอ เกม lag เกม lag <laughs> เลเวลเต็ม7ตัว ใช่ไหมผมไม่ชอบมุมกล้องจริงๆนะ มุมกล้องดูยากมาก1 2 3เนี่ยมุมกล้องมันชอบซูมเข้าไปเอง4 5 6 7เกม lag มากเลยฮะ7ตัวนะครับ7ตัวตัวที่8โอ้เกม lag ตัวที่8ครับ ไม่รู้ว่า lag เพราะว่าเซิร์ฟหรือว่า lag เพราะว่าเกม เป็นเพราะไฟแน่เลยอ่ะ โอ้โห ผมว่าน่าจะไฟแน่เลยอัปเกรดไป 12,000 เลเวลเต็ม8ตัวโอ้โหหลุดมาไกลเลยครับ ไม่ไหวแน่นอนฮะ ถ้าทางน่าจะสู้ไม่ได้ ไม่น่าจะรอด อย่างนั้นพี่ใหญ่ต้องมาช่วยหน่อย สักตัวหนึ่งโอ้โห หลุดมาไกลเลยอะ นี่ขนาด 8 ตัวเลเวลเต็มนะ ตอนนี้พี่ใหญ่เป็น super payday นะฮะ ฟาร์มเงินได้ดีด้วย เจ้าตัวเคาน์เตอร์นะครับ ต้องเอามาช่วยอะไม่อย่างนั้นสู้ไม่ได้ จัดการตัวนี้ก่อน ตัวลบ unit ก่อน เดี๋ยวบอสเดี๋ยวค่อยว่ากัน 12,000เลเวลเต็มไปอ่ะ40แล้ว มา ลบเลย ลบ ดีมาก โอ้โห ละลายเลือดอย่างรวดเร็ว โอเค เลเวลเต็มไป 2 ตัว เรียกว่ามา carry ส่วนตอนนี้เลเวลเท่าไหร่ เลเวล3 <laughs> ไม่ไหวครับ ฟาร์มยาก ยิ่งเลเวลหลังๆนี่คือแบบจบเลย ยากมาก โอ้โห หลุดมาไกลเลยครับ ต้องใช้ skill ไหม skill ไปหน่อยไป ละลายไป ละลายเลือดไป ละลายซะ 30 วินาที ไม่มี skill อันนี้ไม่น่าจะรอดครับ แล้วก็สปอตไลท์สักตัวหนึ่ง มา slow ตรงนี้ ดูฮะ ละลาย HP ค่อยๆเก็บไปทีละแถวทีละแถว จนมาถึงตรงนี้ ละลาย เป็น skill ที่ OP มากๆ ยังไม่ถูก nerf ดีครับ ดีครับ อย่าไป nerf เลย ของดีๆอยู่แล้ว ไป nerf ทำไม ไม่ใช่เพชรซิม หลุดมาอีกแล้ว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องใช้มั้ง skill แค่นี้เอง โอ้ มุมกล้อง คือตัวเขาใหญ่มากอ่ะ ผมเข้าไปอยู่ข้างในไม่ได้นะฮะ อยู่ใกล้ไม่ได้ เนี่ย มุมกล้องโดนดึง พอผ่านตัวปุ๊บโดนดึง โดนดึง โอเค บอสมา skill ไป ลดเกราะไปก่อน ลดหลอดเลือด อ่าฮะ skill จากเคาน์เตอร์แค่2ตัวเท่านั้น <laughs> โอ้โหเกราะมาอีกอันหนึ่งมา ยังมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ใช้ไป เคาน์เตอร์อีกตัวหนึ่ง โอ้โห เคาน์เตอร์แค่2ตัว3ตัว สู้ได้สบายครับ ส่วนตัวที่ซื้อมาใหม่เมื่อกี้ อย่าไปพูดถึงเลย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ